เราวันนี้เราจะมาทดสอบกันนะว่า คุณเป็น FC ของเราหรือเปล่า ถ้าเป็นนะเดี๋ยวเราจะมาเฉลยให้นะใครเราจะมีคำถามตอบหนึ่งข้อนะทุกคน อันนี้เราไม่ได้ checkpoint เลยนะทุกคนนะคำถามที่หนึ่งนั่นก็คือ ชอบชอบยูทูบเบอร์คนไหนระหว่างหนึ่ง เอ ว เอส Camp สอง แป้งซีบิง อันนี้เลือกใครก็ได้นะ เลือกใครก็ได้เราไม่ว่าอะไร แต่ว่า ถ้ามีคำถามหนึ่งข้อนะทุกคน ผลไม้คือเรียนเก่งคืออะไร ให้ให้เวลาสามสองหนึ่งนะปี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 เฉลยนั่นก็คือ ก็คือเออก็คือ ผลไม้เกรดเกรดเอเกรดเอเนาะเกรดเอแต่ว่า อ๋อคำถามที่สองคือ map obby ไหน สวยที่สุดในโลกให้เวลาสามสองหนึ่งนั่นก็คือ สร้าง obby นั่นเองเออแล้วสองคำถามนี้นั่นก็คือคำถามที่ถูกต้องนั่นเองสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย